Bumblebee จาก Transformer Animated
Hold up.
Animated อีกแล้วเหรอ แต่ครั้งนี้เราจะเอางานเก่ามาเทียบกับตัว Legacy ที่เพิ่งออกมาล่าสุดว่าใครจะเหนือกว่ากันในด้านไหน ต้องขอขอบคุณลุงผมอีกเช่นเคย ที่ส่งทั้งสองตัวนี้มาให้ผมได้ทำคลิป วันนี้เราจะมารีวิว Transformer Animated Bumblebee กับ Transformer Legacy United Bumblebee ขอประเดิมด้วยตัวใหม่กันก่อนเลย ที่ผสมผสาน G1 กับ Animated ให้ร่วมสมัย Legacy ชอบหยิบตัวละครมาทำและใส่ความเป็นบล็อกเหลี่ยมเข้าไป บางครั้งมันก็ไม่แคร์เรื่องนี้ และถอดแบบจากต้นฉบับได้โดยไม่ใส่ความเป็น G1 นี่อาจจะเป็นข้ออ้างสำหรับตัวละครที่ทำยากเพื่อให้มันเข้าสเกลตัวอื่นๆ ใบหน้ามีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และรอยยิ้มของเขา ลำตัวของ B มีขนาดกว้างออกมาทำให้นึกถึงตัว Bumblebee ในภาค Earthrise แถมเป็นพลาสติกใส ไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะมันไม่ใช่ขั้นตอนที่ต้องออกแรงประกบในการแปลงร่าง มันมีแค่นี้ ผมโอเคกับพลาสติกใสนะ แต่มีปัญหากับมันเมื่อชิ้นส่วนนั้นเป็นจุดต่อ หรือน่าเกลียดแม่งมาทั้งชิ้นเลย โอ้ ส่วนแขนของ Bumblebee ผมต้องบอกพวกคุณน่าจะรู้อยู่นะ G1 ขานั้นแทบไม่มีความเป็น Animated เลยสักนิด ยกเว้นลายดำที่อยู่ผิดฝั่ง โดยรวม detail ต่างๆทำออกมาดี เมื่อมาเทียบกับตัวเก่า หัวเมื่อเอาไฟฉายมาส่อง ก็เป็น light piping แต่รอยย่นหน้ามี2ขีด มันดูแปลกในบางมุม แขนที่หลุดโคตรง่าย ขยับนิดขยับหน่อยก็ นั่นแหละครับ และเหล็กในติดไว้ตรงแขน มันพับเก็บไม่สนิท ผมเห็นบางคนใช้มีดเฉือนทิ้งเลย แต่เอามาต่อให้เป็น Stinger Blast ของ B ขานั้นทำออกมาได้ใกล้เคียงกว่าตัว Legacy แต่เท้าของเขามันดูแปลกทันทีถ้ามองในบางมุม ด้านหลังก็โอเค เมื่อเอาตัวนี้ไปยืนเฉยๆ มันโคตรคลาสสิกเลย หรือเอาไปไว้ของเก่าก็ดูดี แต่เอาตัวอื่นในลายเดียวกัน เขาจะดูเพี้ยนทันที ขนาดไม่ใช่ส่วนสำคัญในยุคนั้น เลยทำให้ Legacy เหนือกว่าในเรื่องนี้ แถมยืนกับ Autobot ดูเข้ากันมากๆอีกด้วย แต่ก็มีปัญหาคือราคา มันคือ Deluxe Class ที่เตี้ยแบบ Scout Class ในยุคก่อน ผมรู้สึกว่าทั้งสองตัวนี้ถึงแม้จะเป็นของเล่นคนละยุคสมัย แต่ปัญหาที่มีเหมือนกันคือเรื่องของขนาด แต่ definition มันต่างกัน ตัวเก่ามันไม่เข้าพวกกับตัวอื่น และทำให้สเกลเพี้ยน Legacy เกี่ยวกับราคาที่เป็น Deluxe แต่ขนาดของมันทำให้รู้สึกว่ามันแอบแพงเกินไปหน่อย ตัว Legacy มีของแถมมาให้ 4 ชิ้น ชิ้นแรกจรวดเป็นพลาสติกใสสีเทา ติดกับหลังของ Bumblebee แถมเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้ เพราะมีรูขนาด 5 มม กับเหล็กในอาวุธคู่ใจ พับแขนเข้าไปจะมีรูขนาด 3 มิลลิเมตร เอามาประกบเป็นท่าไม้ตาย หรือติดกับตัวล็อกเก็ตให้เป็นเอฟเฟกต์ไอพ่น แล้วก็ตัวดั้งเดิมมีให้แค่จรวดติดกับด้านหลังของเขา ด้านจุดขยับเริ่มจาก Legacy เหมือนเดิมครับ หัวบอจอย ไหล่จะมีจุดขยับ 2 ชิ้น คือตรงนี้กับส่วนนี้ ศอกยก ข้อมือหมุน หน้าอกขยับทำให้ข้า
กระเด้าคู่
เอวหมุน ขายกขึ้น ลง ต้นขาหมุน หัวเข่ายก และข้อเท้าโยกได้ ด้านตัวเก่า หัวบอจอย ไหล่หมุน ยก ศอกยกได้ 90 องศา มือยกลง หน้าอกหมุนได้นิดหน่อย ขาคือบอจอย ขยับขึ้นจะติดส่วนเป้า แถมอ้าได้ เข่ายก หน้าแข้งหมุน และข้อเท้าขยับได้ ถึงแม้ตัวเก่าจะมี articulation เยอะกว่าที่ผมคิดไว้ แต่จัดท่าโพสได้ยากและไม่สนุกเท่าตัว Legacy ที่สามารถหมุนเอวและหน้าอกขยับได้ในขนาด
กระเด้าคู่
Deluxe ถือว่าหายากพอสมควร หรือบางตัวไม่มี 2 อย่างนี้เลย ส่วนสูงของ Bumblebee ตัวเก่า เกือบ 6 นิ้ว และ Legacy อยู่ที่ 4 นิ้ว แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformer Studio Series Optimus Prime แล้วก็มาถึงช่วงที่ขาดไปไม่ได้เลย การแปลงร่าง การแปลงร่างทั้งสองตัวไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มันง่ายแถมสนุกทั้งสองตัว งานเก่าชอบตรงหน้าอกในร่างหุ่นเป็นจุดหลอก เมื่อมาดูตัว Legacy ขั้นตอนพับเก็บชิ้นส่วนมันลื่นไหลเอามากๆ ร่างรถของ Bumblebee ทั้งสองตัวเป็นรถเต่าสีเหลือง งาน original นั้นสุดยอด ปัญหาอย่างเดียวคือสีพลาสติกกับ painting มันไม่เข้ากัน แต่นอกนั้นการเก็บชิ้นส่วนเยี่ยม ความลื่นของล้อเยี่ยม ขนาดอยู่ เมื่อมาดูตัวปัจจุบันที่มีขนาดเล็กแบบ Nendoroid รูปทรงของตัวนี้ให้ความเป็น G1 เข้าไป แถมสีเหลืองกับ painting ลงตัวกว่างานเก่า หลังคาไฟแดงเป็นพลาสติกใส ซึ่งแบบเดิมจะเป็นตุ่มพลาสติกสีแดง จุดเดียวที่ผมมีปัญหาคือด้านข้างล้อหลังมีรูดำๆ แถมสเกลในร่างรถก็ยังเอาไปเล่นกับงานเก่าได้สบายๆ ทั้งสองตัวเอาจรวดไปติดด้านข้างของรถ เล่นบนพื้นได้โอเค แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ Wolf Sniff Watson Optimus Animated Bumblebee สำหรับผม ตอนนี้คงยกให้ Legacy ชนะงานเก่าในหลายด้าน น่าจะเป็นตัว Animated Line Legacy ดีที่สุดแล้ว Optimus ไม่แย่นะครับ แต่เมื่อเอาจุดขยับ detail หรืออะไรหลายอย่างมาเทียบกับตัวเก่า แทบไม่ค่อยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ซึ่ง Legacy มันมีสิ่งที่เหนือกว่าตัวเก่าจริงๆ ถึงแม้ผมติเรื่องราคา แต่มันถูกรีมาใน wave 2 นี้เหมือนกัน แถม Bumblebee นี้เป็น B ไม่กี่ตัวที่ไม่เป็น Exclusive อะไรแปลกๆ อย่างลาย Buzz Worry Bumblebee สถานะของลายนั้น นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Bumblebee ทั้ง 2 ตัว ผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็นหนังผึ้งจากค่าย DreamWorks เต็ม 10 นี่เป็นคลิปสุดท้ายของผมก่อนเปิดเทอม กระบวนการทำคลิปอาจปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้พวกคุณได้ดู แต่หลังจากนี้อาจมีคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับ และทั้งหมดนี่สำหรับ Transformer Animated Bumblebee และ Transformer Legacy United Animated Universe Bumblebee คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe การกดติดตามของท่านก็เป็นเสียงตอบรับอันมีค่าที่จะทำให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ